ค่ะ FC ค่ะ มื้อนี้สิพากันไปซื้ออาหารไทย อยู่ร้านอาหารไทย แล้วก็อยู่ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ คล้ายๆ กับแมคโครนี่แหละ สิไปซื้อข้าวเหนียวจัก 5 กิโล แล้วก็ซื้อพวกใบมะกรูด โหระพานี่แหละจ้ะ หว่างหนึ่งนั่นพี่นี่ไป สิไปถิ่มขยะว่าซั่น สิถ่ายทอดวิดีโอว่าซั่น บัดนี้ถ่ายบ่ได้ เลยย่างเล่น เลยไปเห็นบักทันค่ะ FC ค่ะ บักทันฝรั่ง ก็เลยได้เก็บเอา เอาไปกินกับแจ่วพริกผงหรือแจ่วน้ำพริกน้ำปลาหวานก็ได้ค่ะ FC ค่ะ พี่นี่ไปเก็บเมื่อกี้นี่ โอ้ย หลาย เดี๋ยวพี่นี่สิไปเก็บอีก เพราะว่ามันใกล้สิสุกแล้ว ตอนนี้มันกะเปรี้ยวอยู่เนาะค่ะเนาะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สุกแล้วค่ะ Chouchou, encore une semaine, il est bien pour ramasser. Une semaine.
On va retourner, ouais. On va retourner pour voir l'évolution du truc.
นั่นล่ะ สิไปเก็บอีก สิเอามากินแบบหวานๆ แซ่บๆ เลยค่ะ คือบักทันนี่ล่ะ เปรี้ยวๆ ตอนนี้เนาะ ตอนนี้กำลังกินกับน้ำพริกน้ำปลาหวานพอดีพอดี ก็สิชวน สิพาลูกกิน ให้ลูกเอามานำน้ำพริกน้ำปลาหวานมื้ออื่น พี่ดีว่าสิไปถิ่มขยะ ว่าสิไปถิ่มขยะ แล้วก็บัดนี้โทรศัพท์ฮ้อนเลยถ่ายบ่ได้ บัดนี้ก็เลยย่างไปเห็นต้นบักทัน ก็เลยเก็บบักทัน ก็เลยถ่ายต้นบักทันให้เบิ่งค่ะ ตอนนี้อยู่ในรถอยู่เด้อจ้า FC ค่ะ เดี๋ยวถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วพี่นี่สิถ่ายอีก สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ค่ะ มื้อนี้มาเก็บบักทันเด้อค่ะเด้อ เก็บบักทัน เก็บบักทัน เก็บบักทันสิไปปิกนิก Il y a personne qui dit quelque chose. เอาไปกินกับแจ่ว มื้อนี้ไปปิกนิกกับพวกกันเด็กน้อยคนไทยค่ะ มาเด้อ มาเด้อ เพิ่นสิมาให้บ่เจ้าของเพิ่น ใกล้สุกแล้วค่ะ ใกล้สุกแล้ว นี่ comme ça, c'est bon.
Oui.
Encore une.
Hein?
Encore une.
Encore un panier? Ouais, que tu récoltes comme tu veux, hein. Là, il y en a des rouges ici. Là, il y a des rouges.
บ่มีเจ้าของซะใดบุเพิ่นบ่มีผู้ใดมาให้เด้ค่ะ FC ค่ะบ่มีไผมาว่าบ่มีหยังเด้เก็บเอาเลย เก็บเอาหลายๆสองตะกร้าเอาไปเทิงเขานำไปทางมองต้านนี่ปีอันผู้เลซี่
Ouais, tu feras goûter à ma mère aussi.
แฟนปีนี้ว่า เอาไปให้แม่ข้อยซิมเบิ่งนำแหน่ว่าซั่นเพิ่นบ่ทันกินจักเทื่อเพิ่นว่ากินได้บ่ล่ะ มันสิบ่ท้องเสียบ่เพิ่นว่าผู้เฒ่าเนาะ เพราะว่าประเทศเราก็กินมักกันมักทันกับเกลือกับหยังซี้นะมันบ่ทันสุกเพิ่นเลยว่ามันสิเจ็บท้องว่าซั่นเพิ่นว่า C'est bon. Tu sais qu'est-ce que c'est?
Mais c'est bon à manger. T'as goûté?
Oui. Mais il est un peu.
C'est un peu acide, hein.
Tu peux faire.
On peut prendre, si c'est pas sur un terrain privé, vraiment privé, privé, ça va.
Ça, c'est comment ça s'appelle?
Ça, c'est des sortes de prunes sauvages, un peu, je sais pas trop.
ผักท่านฝรั่งค่ะ FC ค่ะ ที่นี่เก็บเอาไปลูกกินน้ำมืออื่น เอาไปลูกกินด้วย กินกับแจ่วค่ะ กินกับแจ่วน้ำพริกน้ำปลาหวานเด้อ Après, quand il est mûr, il est bon.
Ça mûrit après tout seul ou bien?
Non. C'est bon.
C'est bon.
เก็บตังค์แซ่บบ่
ตอนเก็บบ่ตายบ่ตายตอน
แซ่บนะหยิบกินแน่
อะจุ
มักท่านฝรั่ง งับเข้ามาใกล้ๆได้ไหมเออ
จอยกินจอยกินแต่เม็ดเดียวจอยตีตาขาย
ตาคน ได้ยัง
ได้แล้ว
อย่าย่านเขาต้องสู้กินกินอย่าย่าน
เป็นไดไก่คือกันบ่แต่มันคือพันธุ์ขาวเนาะอันนี้พันธุ์แดง
กินให้มันสมแล้วไปกินวุ่นต่อ
อ้าปากพ่อแม่พี่น้องอ้าปากอ้าปาก
กินให้มันอุ้ย
ฟ้าวกินเด้อผู้ใดก็เลยชีวิตมันสั้น
เอาเอาคือแหละ
เพราะหยังตีสิกินหยังก็กิน เพราะว่า ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะหายใจหรือเปล่านะ
บอกสิบ่กินเลย
ต้องกินเด้
บ่กิน
นั่นแหละเพิ่นเปรี้ยวซะแล้ว
เอ้า
เอาของป้าบีเนี่ย
มีวุ้นด้วยวุ้นวุ้นวุ้นมะม่วง วุ้นมะม่วงพอดีพอดีบ่หวาน
ที่จำยอจำยอแต่นอน้องไง
เปียกแต่สามารถไปจะถึงเอาอันนี้ก็เปียก
ยุ่นอยู่ป้ายรถเมล์พี่ ไปถ่ารถเมล์วาดยิบกินตั้งสามสี่หน่วยหวานหวานจับ
ตัว
อันนี้มัน
อีหลีหน่วยคือตุก
ตาแต่อีหลีของท่านอยู่ในบ้าน
ค่ะพี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel ก็จะได้จบคลิปนะคะเนาะ
อันนี้มันบ่ทัน
คลิปละคำค่ะ
แม่นบ่ไก่
น้ำพริกภาษาฝรั่งเศสว่า sauce de piment ค่ะ FC ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านอน
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนด้วยค่ะ
เงือดไหล
ไปแล้วจังไงก็ง่ายหลังเนี่ย